สุเบิ่งดีๆเด้อ เวลากูอัดคลิป เวลากูสิเฮ็ดอิหยังกูเข้าใจไหมคลิป YouTube กูด่าสูก็แล้วแต่สูแหละสูเครียดก็แล้วแต่สูนะ เออ มาจิ้มแขวเลยนะ เข้าใจไหมล่ะ เบิ่งดีๆเด้อ กูซื้ออดิศักดิ์ ธานีเนียมนะเข้าใจไหม เปิดร้านค้านะเนี่ยท่านี้จะไปอ้างซื้อคนนั้นคนนี้ เข้าใจไหม ในที่นี่เนี่ย สูเคยเฮ็ดอิหยังไว้ นั่นล่ะ เข้าใจไหมสูเคยเฮ็ดอิหยังไว้สูก็รู้อยู่แก่ใจสู ที่กูบากสูน่ะ ใจเย็น ยังเบอร์โทรออก หน้าตาสูที่แท้จริงก็ ใช่ไหม เข้าใจไหมตัวกันไว้ได้หรอเข้าใจไหม อยากว่าก็ว่าออกมาอยากฆ่าซักเออเข้าใจไหม